จ๋าอะไรนะคุณแม่ แม่คอยเซเว่นคอยทำไมล่ะเขามาวัดดอนหวายกันเนี่ย ขอบคุณครับ ฮะ จะแวะที่นั่นเหรอมานี่แหละแน่นอนชัวร์แม่ ไปเซเว่นเจอขนมจีบซาลาเปาแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอาคำใหญ่เลยทีนี้ สวัสดีค่ะ ดูแม่ทุกวันเลยเหรอ เห็นมาครั้งที่สองแล้วเป็นยังไงมั่งกับครั้งแรกครั้งที่สองมันแตกต่างกันไหม แตกต่างเหรอในเรื่องอะไรในเรื่องอะไรนิสัยหรือว่าอะไร นิสัยของหนูทำไมล่ะมันดีขึ้นหรือยังไง มันดีขึ้นนะโอเค ได้มาดูวันนี้โอเคเป็นยังไงบ้างล่ะอ่ะไหนเล่าให้ฟังสิ อ่ะ ไหนลองเล่าให้ฟังสิมันเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงเป็นยังไง ครั้งที่สองเนี่ยรู้สึกไงบ้างครั้งที่สองเนี่ย พรุ่งนี้ค่อยมาตอบก็ได้ เอาเป็นยังไงล่ะครั้งที่สองเป็นยังไง เอาไหนลองนั่งจับเข่าคุยกันสิ พาใครไปดูนะ พ่อหนูพาหนูมาดู มากันแค่นี้นะนะเออดีดีแล้วไปทานข้าวไปทานข้าวนั่งดูฟังเพลงนะอาจับมือ นึกว่าจะยาวไง ก็นั่งซะหน่อยสินั่งคุยกันให้มันรู้เรื่อง เนี่ย ฮะ นึกว่าจะคุยกันยาวโอ๊ยปากแดงเลยนะ ปากแดงเลยนะ ขอบคุณครับ ทำไมล่ะวันนี้เจอผู้ชายตรงสเปคเหรอพา ฮะนึกว่าวัดดอนหวายมีคนตรงสเปคแม่ หลายคนเลยเหรอ รอดึกๆก่อนรอดึกๆเดี๋ยวมาแน่เอ้ยมาแน่ ขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณมากครับ โอ้ยเป็นพุ่มเลยนะวันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ โอเคขอบคุณครับคุณแม่ครับ อะไรนะหล่อมากเลยเหรอ คุณแม่ก็สวยงามมากเลยนะ ฮะ จีบใคร จีบกับผอ.เหรอ จีบแม่เอ ดีดีลูกเลือกอนาคตดีๆลูก ขอบคุณครับ <laughs> อะไรนะ แม่เอแม่เอเขาสามีมาด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อยังไงจะติด ชอบโบอ๋อชอบผู้จัดการเหรอ อ๋อเขาส่งจุ๊บให้เธอด้วยโบคนเนี้ย นี่เอาส่งให้เขาส่งให้เขา เอาเลยเว้ยไอ้โบ ไอ้โบขายออกปีนี้เราเว้ย ไอโบไม่เหงาแน่ ไปเรียนภาษาเพิ่มเติมเลยโบเอ้ย ยาวแล้ว แค่ถามว่ากินข้าวไปยังเนี่ยทั้งวันละเอา ขอบคุณครับแม่ โบนี่คุณแม่เขาให้มา นี่ โบแกะสตรอเบอรี่อันหนึ่งให้เด็กคนนี้ น้องน้องน้อง น้องนี่ พี่เขาให้สตรอเบอรี่จากมือเขาเลยนี่ให้ เขาเลย ไม่เอาก็ไม่เอาไปเลยไปสกปรก ใช้มือจับได้ยังไง เขาไม่เอา ไอโบเอ้ยผู้ชายเขาปฏิเสธเลยน่าสงสารจริงเลย โอ้ยเขายื่นมือจะหยิบตอนนั้นนะพอเขาเห็นมือเธอน่ะเห็นเล็บเธอหรือเปล่า โอ้ย ไอโบเอ้ยลูก ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปเก่งแล้วยังไงล่ะโบผู้ชายคนนี้ถ่ายรูปเก่งนะ เออ ขอบคุณครับผมครับเอาร้องเพลงกันสักหน่อยดีกว่าเรื่องคุยเรื่องเมาส์ชาวบ้านเดี๋ยวว่ากันใหม่ เพลงมาได้เลยครับ
แล้วใครใช้ถ่ายรูปเลยนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่